มา ตามมาเลยพี่น้อง ดอกแรกก่อน ไม้เดิม
เอ้านั่นดิทั้งเทืองอีกนั่น
ไม้เดิมไม้เดิมได้นี่พี่น้อง ไม้เดิมดอกที่สอง
โอ้ดอก ดอกกำลังงาม
ไม้เก่าไม้เดิมนะคะ ไม้เก่าไม้เดิมพี่น้อง เบิ่งมาเรื่อยๆก่อน
พุ่นตัวนั้น
ก่อนที่สิไปเอาหมองเห็น
พุ่นตัวพุ่นกำลังขึ้น
ใส่
พุ่นดอกกำลังตุ้มๆพุ่น เห็นเขาแมบๆอยู่
โอ้ไว้นี่ละ
โอ้ยเอามือไปสูนแล้วเอามาเลย
ฮะ
มือสูนแล้วเอามาเลย
มือขึ้นเลยก็เอา ฮะมา ไม้เก่าไม้เดิม มามามาพี่น้อง ตามหมอลำสิริพรมาซาซา
ปื้ย ดอกกำลังงามเลย
ตามมาซาซาเด้อพี่น้อง อย่าย่างเร็วเด้อย่างเร็วบ่ได้กิน
ปาด
ย่างเร็วบ่ได้กินนะคะ
คือคักแท้
นี่ โอ้ย เออเอาจากขาก็เอาวะ กระแตกินของข่อย
ปาด คือคักแท้
นี่พี่น้อง ไม้เก่านะคะ ไม้เก่าไม้เดิม นี่พี่น้องเบิ้ง้
มันอุ ย
พี่น้อง พี่น้องเบิ้ง
ปืด
พี่น้องเบิ้ง
อือหื อ
ไม้เก่าไม้เดิม
อือหือ
ข่อยบอกแล้ว ของของข่อย
อือหือ
เพิ่นก็ต้องเอาไว้ให้ข่อย เอื้น สิมาเอาบ่ได้ ข่อย ตีตาประทับไปแล้ว
อือหือ
เฮ้ เฮ้ บ่ทันไปไฟกระตาดอกอ่างคนก่อน
บ่
แมน
ตาประทับใส่หน้าผากไว้เลยบ่
แมน นี่ นี่ ของข่อยไผก็เอาไปบ่ได้
เออ
นี่
เออตาประทับใส่หน้าผากไว้เลยว่าสันว้าย คือคักแท้วะเอามาใส่ตะกร้า
นี่
เอ
นี่
้
นี่บ่ทันหมดนะนี่
ย ยังบ่ทันเบิดอยู่ว่าสัน
ยังบ่ทันหมด
ปาด
อื ม มา ไปซาซาไปเร็วบ่ได้นั่นเห็นบ่ข่อยบอกแล้วอย่าไปเร็ว
เอ้า ยังมีอีกอยู่ตัวน่ะ
ไปเร็วบ่ได้
เอ้าแม่มึงโอ้กูเตะเห็ด
อ้า <laughs> เดซ่า โอ้ยข่อยบอกแล้วไปเร็วบ่ได้นะคะ
โอ้ โอ้ยเตะเห็ดปิ่นทองแรงๆเลย
นั่นล่ะ อืม
เอ้ย คือคักแท้
ของของข่อยเนาะ
เอ้ย
ข่อย
เอา
คน
นี่ก็แม่น เอ้ยคักแท้วะ
ข่อยเป็นคน
เอานี่เด้นี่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 
ข่อยเป็นคนไปตีตาไว้แล้ว ไผก็เอาของข่อยไปบ่ได้
เอ้ยคือคักแท้วะ
อืม บอกแล้ว
เอ้ย
ของของข้า
ใครอย่าแตะ
ใครอย่าแตะ
ปุ้ย
ยางมากว่านี้
คือโพดแท้วะ นั่นนะแนมไปกับว่ามันคักๆเลยล่ะ
ของของข้าใครห้ามแตะนะจ๊ะ เดี๋ยว นี่
อือหือ เดี๋ยวไว้มืออื่นไว้มืออื่นน้ำ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งคักคัก
โอ้น้ำกับพ่อน้ำพี่น้องเอ้ย สุดยอดเวอร์วังอลังการ
ไป หมดละละม้วนจีจีมันเอาไว้นี้
เก็บเห็ดขั้น ขั้นพ่อเห็ดได้หลายน้ำกระม้วนท่านผู้ชม
จักม้วนบ่ม้วนละพี่น้องเบิ้งอ่ะ
เออหือ
นี่จะเบิ้งกระตาข่อยนี่
เก็บเห็ดมากันได้ยังสิงกับม้วนที่
ไป เข้าไม้ไม้ต่อพี่น้อง
ม้วนม้วน เอามา ปาด
พี่น้องเราต้องเห็นว่าไม่แค่ดอกเดียวนะ
อือหือ
เอาไว้พ่อไพรเอาหมองนี้ก่อน
บื้ย มีการเชื่อไผ่
นี่
เอาเมื่อวานนี่โมมี่เด้
ดอกที่หนึ่ง
เนาะเมื่อวานนี่มาซองอยู่เด้แต่บ่มี
เมื่อวานทำบ่ได้มา
ฮะ
เมื่อวาน
เออเมื่อวานบ่ได้มาเนาะ
ดอกที่สองพี่น้อง ดู เอ้าหัวหลุดดอกที่สาม
อือหือ
ดอกที่สี่
อื้อหือ
นี่ไม้เดียว ดอกที่สี่เดี๋ยวนะ เอาเอาอันนั้นมาก่อน ดอกที่ห้า
ปาด มีดอกที่ห้าที่หกขึ้นมาอีกปื๊ด
ดอกที่หก
ปาด โอ้
ดอกที่เจ็ด
คือคักแถววะ
ดอกที่แปด
ปาด
เก้าก็สิบนี่เอาเอาไว้เนาะ
อืม
สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่นี่อยู่นี่สี่ห้าดอก ถมไว้นี้ ของข่อยเด้อของข่อยเด้อ
<laughs>
ของข่อยเด้อนี่เด้อ ห้ามไผมาเอาเด้อ เออ
เออ
ข่อยจองตีตาประทับไปแล้ว
เอา
แหล่แหล่คักบ่นี่แหล่คักบ่
เวลคัก
แหล่ ไปพี่น้อง
แหล่จนดำ ไปเอาถึงเลย
ไป เดี๋ยวของเทิงก่อนเด้อ เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งเด้อ ดอกที่หนึ่ง เบิ่งเด้อไม้เนี่ยเขาใช้ได้จักดอก ดอกที่สอง
นั่นไง
ดอกที่สาม ดอกที่สี่
นั่นอยู่ใต้มือก็มีนะ
ไหน
นั่นแหละนั่นอยู่มุมนั่นแหละเออนั่นแหละ
โอ้นี่ โอ้มีอีกดอกที่ห้า
เอ้ยมีสิ
ดอกที่หก
มีเยอะ
ดอกที่เจ็ด มัดย่างมัดย่างไม้มึงนี่
เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง
ดอกที่แปด
นั่นเห็นบ่ล่ะ
มา
อ่า
พ่นมังนี่ได้แปด เดี๋ยวกระตาข่อยก็อยู่ฟุ้งฝูง
เอา เราว่างไปทั้งเรื่องบาทเนี่ย
เดี๋ยวข่อยไปเอากระตาก่อน
เอา
มังนี่นี่เดี๋ยวมาเบัง
ปาดพุ่น แมนเบิดเลย เขาเจ้าคือหมานคักแถววะ เออ
แปดแล้วแปดแล้ว
โอ้
อ่ะนางอะไรเด้อพี่น้อง นางอะไรเด้อ
<laughs>
อุ้ยแหมงตกใจอุ้ย
แม่ไม่เอาตะกร้ามาวางใกล้ๆ
ดอกที่เก้า โอ้ย ดอกที่สิบพี่น้องเบิ่งดอกที่บานี่
ห่วยมันออกได้คู่หมองเด้อเห็ด
ดอกที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม หนึ่งจิ้มกับมี่ สิบสี่ อันนี้เอาไปได้แล้ว สิบสี่แล้วเด้อพี่น้อง เด้อฝอกเบิ่งน้ำ หยดใหม่ก่อน สี่สิบสี่ เดี๋ยวสิเหยียบนี่
โอ้ย
สิบห้า ไปอีกแถวนี้มีอีกบ่
อันนี้เอามาเอาให้เสร็จเลยแม่นี่
ห้า ไหนวะ
นั่นไงนะ เดินเข้าไป
เอา โอ้ โอ้
โอ้ <laughs> เปิด เปิดขึ้น
เปิดประมาณกัน
เพียบเลย
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
โอเคเลย โอ้ ยังมามีอยู่พี่อีก
ยี่สิบเอ็ด
อือหือ
อ่า ยี่สิบเอ็ดแล้วเด้อพี่น้อง ไป โอ้ยเอาได้บ่เนาะคือบานแท้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวย่างไปเบิ่ง
โอ้อยู่ป่า ป่าเดียวนี่เออคือเลย
เอาได้บ่มาลุ้น ยี่สิบแปดยี่สิบแปดเดี๋ยวเอาไปได้เอา เอา เอา
ปาดยุ่งกับพ่อยุ่ง
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
มือ
สามสามสิบสามเอ็ดนี่เอาบ่ได้
อือหือ
สามเอ็ด สามสอง
ปาด จุ่มเดียวนี่สามสิบสองดอก
ยังมาทันหมด
ยังวนเบิดอยู่บ่
ยัง
ห่วย
มา สามสอง มาพี่น้อง
เออ
สามสาม
อือหือ
สามสี่
อือหือ
สามห้า
ปาด
สามหก สามเจ็ด สามแปด
ปาด
สามเก้า
โอ้ โอ้ สี่สิบ
สี่สิบ
ปืด
ยังบ่มา สี่สิบเอ็ด นี่จีจีมันนี่บ่ท่านเอา
นี่เด้นี่ เอ้ยพี่อีกแม่นเลยนั่นอุ้ย
โอ้ย สี่สอง สี่สาม
ปาด
จุ่มเดียว
อันนี้ไม่หยังนี่แม่นบ่นี่
โมเมน โอ้ดอกจูมัน
เออ
สี่สี่
ปาด ว่าแต่มันเบิดล่ะ
อันนี้จีเก็บไว้ก่อน
โอ้ สี่สิบห้าดอก
สี่ห้า
อือหือ เอาซะจนตาลายเลย
มีอีกบ่มีอีกบ่
ฮะ
อ่ะ ไม้นี่อยู่ดิสี่สิบห้าดอกพี่น้องเฮ็ดนาเหล่ค่ะ เอ้ย
อือหือ
หมานทั้งหมานทั้งมวนล่ะพี่น้อง
ถึงมันถึงมวล สี่สิบห้าดอก
นี่จีมันบ่ท่านเอาดอกเอาอยู่บ่วะ เออนี่โซ่ดีนะ อันนี้ก็เอาไว้จีมัน
ปาดมันมันขนาดเลยพี่น้อง